นะครับก็สวัสดีนะครับในนี้ในคลิปที่สองนะครับตอนที่สองนะครับพม่าลูกนอก generation ที่สองของทางแม่สะเรียงซึ่งลุงนันแม่สะเรียงนะครับได้นำเข้ามานะครับ ก่อนที่เราจะไป generation ที่สองกันนะครับว่าลักษณะรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรเมืองไหน นะครับผมก็จะมาจากย้อนไปคลิปแรกนะครับ สีเจ้าสดใสนะครับ ที่ผมพูดให้ฟังนะครับ ที่ผมพูดให้ฟังนะครับว่า เจ้าสดใสนะครับสีจะออกประมาณนี้นะฮะแข้งดำ นะครับแล้วหงอนหมู นะครับเจ้าสดใสนะครับที่ออกลูกออกหลานมาให้ชนกันเยอะแยะมากมายเป็นลูกของหมูเท่าโดยตรงนะครับซึ่งหมูเท่าเนี่ยก็จ่ายลูกได้ดีมากนะครับแล้วก็ผมก็บอกว่าสไตล์เป็นอย่างไรมีปากไว้กินข้าวนะครับเมืองประโคกูนะครับที่กว่าจะได้เข้ามานะครับจอดรถกันเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับกว่าจะได้นำเข้ามานะครับต้องใช้ระยะเวลานะครับในการเดินทางเข้าไปข้ามเขาข้ามดอยหลายลูกนะครับกว่าจะได้สายพันธุ์มามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับทำไม ทางแม่เสลียงถึงห่วงนักนะครับอันนี้คือตัวผู้นะครับตัวผู้ของเหล่าสดใสนะครับสีประมาณนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็สำหรับตัวเมียนะครับสำหรับตัวเมียนะครับ นะครับสวยๆนะครับของเหล่าเจ้าสดใสนะครับเป็นสายหมู่ที่พัฒนามาแล้วนะครับซึ่งมัน มันเหมาะกับไก่ปัจจุบันนะครับ ไก่ปัจจุบันไม่ต้องการลีลานะครับจะเห็นไก่ในอดีตเนี่ยจะใช้จะใช้ ไอ คิว ใช้ลีลาเยอะใช้ความคมนะครับหลายหลายเรื่องนะครับประกอบกันนะครับแต่สมัยปัจจุบันเนี่ยเข้าคมว่านะครับเอาคมว่าลีลามาทีหลังต่อเอาตัวรอดเป็นหลักนะครับไม่ต้องลีลาเยอะนะครับอันนี้คือคือสายแม่เสลียงนะครับที่ผมเพาะพัฒนาไว้นะครับ นะครับใครสนใจก็ <coughs> สอบถามหรือปรึกษากันได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า สาม นะครับลูกนอกลูกในเป็นอย่างไรนะครับนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามกัน generation ที่สอง อ่ะนะครับ <coughs> เรามาต่อกันพม่านะครับลูกนอกแม่สะเรียงนะครับที่นำเข้ามาโดยลุงนันนะครับอันนี้เป็น generation ที่สองนะครับ generation ที่สองเนี่ย <coughs> ลักษณะของไก่เนี่ยจะเป็นหงอนช่อนะครับ หงอนช่อนะครับสีสวย นะครับหางกระดกอกตั้งเช่นเคยหัวไหล่หนา นะครับ นะครับหัวไหล่หนาขนแน่นนะครับยังคงเอกลักษณ์ไว้นะครับ นะครับดูเนี่ยครับดูลักษณะ generation ที่สองนะครับทรงจะดีมากนะครับหางกระดกอกตั้งหงอนหมูเออหงอนไม่หมูนะครับหงอนช่อนะครับเอ่อสำหรับ generation ที่สองเนี่ย ก็จะมีอยู่สองสายชัดเจนนะครับที่ลุงนันนำเข้ามานะครับ ไม่ใช่เจนบิดเป็นไงนะ <coughs> นะครับ สายพันธุ์แรกนะครับก็คือ generation ที่สองเนี่ยก็คือคือกลับไปเอาเมอร์บะโคกูเดิมนะครับซึ่งกว่าจะติดต่อซาไนเนี่ยที่คนที่นำนำเอ่อนำสายหมู่เนี่ยเข้ามาได้นะครับใช้เวลาใช้เวลาในการติดต่อนานมากนะกว่าจะเจอคือลุงนันก็ เอ่อก็ไม่ได้เอาสายนอกเข้ามานอกจากให้ซาไนคนเดียวนะครับที่เป็นคนสอบแสวงหาให้นะครับ เพราะว่าซาไนนะครับก็จะจะจะเป็นคนเก่าคนแก่ซึ่งรู้จัก จากจากจากรังเดิมของหมูเท่านะครับก็คือหลังจากลุงนันติดต่อไม่ได้นะครับก็ติดต่อซาไหนให้กลับไปเอาเมืองเดิมเจ้าของเนี่ยเจ้าของเดิมของเขาเนี่ยที่อยู่เมืองโคกูเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่ลุงนันเขาจะไม่ให้มาเลย นะครับอันนี้คือถึงได้หมูดำนะครับหมูดำเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางแม่เสลียงของทางลุงนันก็กำลังเพาะพัฒนากันเยอะมากนะครับตอนนี้ก็กำลังโด่งดังนะครับนะครับตอนนี้ก็จะมีไลน์กลุ่มของแม่เสลียงโดยตรงนะครับที่ติดต่อกันนำคือใครอยู่ในไลน์กลุ่มก็จะได้ไปเยอะหน่อยนะครับ สำหรับ สำหรับเอ่อ generation ที่สองนอกจากเป็นสายหมวกดำแล้วนะครับก็จะมีนะครับ generation ที่สองนะครับซึ่งเป็นเป็นสายพันธุ์ที่ตีนะครับผ่านไฟนะครับชนะในในแต่ละเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นบันดาเลเมืองเจ้าประดองนะครับและหลายๆเมืองนะครับที่สนายนะครับเป็นคนแมวมองมาให้นะครับก็จะจะไปสอบแสวงหานะครับสอบแสวงหาในกรณีที่มันถูกสแตมป์นะเป็นตัว M นะครับก็คือ เอ่อแม่เสลียงนะครับแล้วถ้าอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับเขาจะสลักไว้จะเป็นตัวรูปดาวนะครับถ้าเป็นรูปดาวปุ๊บก็หมายความว่าเป็นไก่จากซุ้มลุงนันนะครับซุ้มลุงนันแม่เสลียงนะครับอันนี้คือทำสัญลักษณ์ไว้ชัดเจนมากนะครับเพื่อไม่ให้สายพันธุ์มันไปปนเปื้อนที่ไหนนะครับ นะครับอันนี้คือนี่คือลักษณะของของลูกนอก generation ที่สองนะครับที่นำเข้ามานะครับถามว่าสไตล์เป็นอย่างไรนะครับ generation ที่สองเนี่ยจะไม่เน้นลีลาเยอะมาก นะครับเป็นไก่เบอร์แข้งไม่ได้ร้อยนะฮะสองร้อยขึ้นไปนะครับก็คือหัวล่างชัดเจนตีหัวล่างตีชัดเจนตีแน่นสุดตีนสุดหางนะครับหน้าหงอนเป็นนะครับจะไม่ถอยจะไม่ลอยจะไม่วิ่งจะไม่ชิ่งนะครับจะไม่เข้าปีกวิ่งออกแต่จะเป็นไก่เอาตัวรอดนิดเดียวถอดนิดเดียวแล้วตีนะครับถอยถอยคู่ต่อสู้ถอยเขาเตะนะครับคู่ต่อสู้เดินเข้ามาเขาเตะเขาหยิบหน้าหงอนเลยจะไม่วิ่งจะไม่ลอยจะไม่อะไรเยอะมากนะครับสำหรับ generation ที่สอง <coughs> นะครับสำหรับ generation ที่สองเนี่ยกับ generation ที่หนึ่งนะครับที่ที่เพาะพัฒนามาแล้วเนี่ย ทางลุงนันแกก็บอกว่ามันมันมันได้ทั้งครบเครื่องนะครับมันได้ทั้ง ไอ คิว นะครับของหมูเท่าเดิมๆนะครับมันได้ทรงดีๆนะครับ ล่ำๆหนาๆสูงๆนะครับปลายคอดีนะครับแข้งขายาวนะครับเดยใหญ่ๆนะครับตัวนี้ก็ทำให้ ทำให้สายพันธุ์เก่า generation ที่หนึ่งกับ generation ที่สอง mix กันแล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับตอนนี้ก็ถึงฤดูกาลนะครับสำหรับการชนนะครับจะมีตัวดีๆนะครับเข้ามาอีกเยอะนะครับมากมายนะครับ สำหรับไก่หนุ่มนะครับไก่หนุ่มที่เป็น generation ที่สองเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทรงเขาจะดีหนาล่ำนะครับตัวนี้กระดูกเขาจะดีเหมือนกับทางนู้นเนี่ยทางพม่าเนี่ยเขาพัฒนามาสำหรับสำหรับความต้องการนะครับความต้องการของของของทางทางของทางประเทศไทย นะครับ นะครับอันนี้คือลักษณะของพม่า generation ที่สองนะครับ ซึ่งผมนะครับได้มีโอกาสเลี้ยงตีให้ลุงนันอยู่สามตัวนะครับตัวแรกนะครับเป็นเป็นม่าง่อนนะครับเป็นสายหมูนะครับสายหมูเดิมผสมกับง่อนนะครับตัวนี้ถอดนิดเดียวแล้วตีออกแข้งแรงนะครับสองเจ็ดสองแปดนะครับเลี้ยงเสร็จก็ส่งให้ลุงนันไปตีที่แม่เสลียงนะครับอีกตัวหนึ่ง เจ้าคมแฝกนะครับตัวนี้ก็ทรงนี้เลยแต่เป็นสีแดงแดงดูแดงก่ำกว่านี้นะครับทรงนี้เลยหน้าตาอย่างนี้หงอนอย่างนี้เลยนะครับก็เป็นไก่ตีหัวล่างชัดเจนนะครับ ทั้งหมู ตัวหมูเป็นตัวพัฒนาลูกในแต่คมแฝกเป็นตัวที่นำเข้า <coughs> นะครับเป็นตัวที่นำเข้าจากจากจากลูกนอกออกมาซึ่งสนัยเนี่ยเป็นคนหาแมวมองนะครับคุณใบน้องแล้วผ่านมาให้เจ้าคมแฝกเนี่ยชนะ ที่ประเทศพม่ามาแล้วสามไฟต์นะครับทางลุงนันก็ให้ผมนำมาเลี้ยงตีนะครับส่วนผมก็ได้พัฒนานะครับได้เพาะผสมไว้เดี๋ยวจะให้ดูลูกเจ้า เจ้าคมแฝกนะครับ <coughs> ครับอันนี้คืออันนี้คือพม่า generation ที่สองนะครับเมือง การนำเข้ามาในในแต่ละเมืองเนี่ยก็จะเอามาเก็บไว้ที่ท่าขี้เหล็กนะครับหลังจากนั้น จากประเทศท่าขี้เหล็กก็นั่งเรือนั่งเรือเข้ามาทางฝั่งไทยนะครับแล้วก็กลับมานำมาสู่แม่เสลียงจะเห็นได้ว่ากว่าจะนำเข้ามานะ <coughs> ในแต่ละเมืองนะครับก็ค่อนข้างใช้เวลาใช้เงินทุนนะครับใช้แมวมองที่ดีนะครับจากสู่อดีตจนถึงปัจจุบัน generation ที่หนึ่งอย่างไร generation ที่สองก็อัปเดตกันไปตามนั้นนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับพม่าลูกนอกอีกตัวนะครับที่เอามาเลี้ยงตีแล้วมันหลุดถ่ายที่ผมนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูลูกมันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อ่านะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นลูกนอกนะครับที่ลุงนันนำเข้ามานะครับจะเห็นว่ามันจะเป็นรอยเหนือหน่อย นะครับตัวนี้ เนื่องจากมันมันมันเป็นไซส์เล็กนะครับเหมาะสำหรับตีภาคเหนือนะครับชุดหลังๆเนี่ยที่เอามาจะเป็นตัวสูงใหญ่จะหาคู่ต่อสู้ได้ยากมากนะครับเพราะฉะนั้นจะถูกจำหน่ายไปภาคกลางกับภาคอีสานเยอะมากนะครับอย่างที่บอกผมบอกนะครับตัวนี้ก็เป็นลูกนอกนำเข้านะครับลูกนอกเราจะเห็นได้ว่าขนก็จะแน่นเหมือนเดิมนะครับเนื้อขนจะดีครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าสลักตัว เอ็ม นะครับก็คือเป็นไก่แม่เสลียงนะครับเป็นซุ้มของลุงนันเมียนมาลูกนอกนำเข้าแม่เสลียงนะครับถ้าเป็นตัว เอ็ม นะครับอันนี้คือชัดเจนนะครับว่ามาจากที่ไหนนะครับ ถ้าเป็นตาดาวนะครับก็เป็นซุ้มของซุ้มลุงนันแม่เสลียงนะครับอันนี้ก็คือเขาทำสัญลักษณ์ไว้ชัดเจนมากนะครับสำหรับ สำหรับซุ้มแม่เสลียงของลุงนันนะครับถามว่า <coughs> ตัวนี้นะครับชนะผ่านไฟนะครับที่ประเทศพม่ามาแล้วถึงห้าไฟนะครับแล้วนำมาตีไฟที่หกซึ่งพ่อผมกับผมเนี่ยก็เลี้ยงตีแต่เผอิญหลุดถ่ายไปก่อนนะครับหลุดถ่ายไปปุ๊บตอนนี้ก็ใกล้เต็มละนะใกล้จะได้เตะแล้วนะครับ นะครับตัวนี้คือเจ้าทองถอดถอยนะครับตัวนี้ตีได้สองเชิงนะครับตัวนี้ถ้าเป็นพม่าถอยเขาเดินเตะเดินเสิร์ฟนะครับแต่ถ้าเป็นลูกครึ่งที่เดินเข้าหาเขานะครับเขาจะถอดสวยมากถอดซ้ายถอดขวาถอดซ้ายถอดขวานะครับถ้าเรากดคอเขาเขาจะถอดอย่างนี้ครับกดคอเขาจะถอดอย่างนี้ครับเป็นไก่ที่ที่ ไอ คิว ไม่เยอะอย่างผมบอกอะ ไอ คิว ไม่เยอะเอาเอาตัวรอดนะครับไก่ generation ที่สองเนี่ยเวลาเรากอดเขาเนี่ยเขาจะถอดหัวอย่างเงี้ยครับกอดเขาเขาจะถอดหัวอย่างเงี้ยครับกอดเขาจะถอดหัวอย่างเงี้ยนิดเดียวแล้วก็ตีเลยนะครับจะจะไม่เหมือนในอดีตที่เข้าปีกนะครับเข้าปีกแล้วก็วิ่งปู๊ดเข้าปีกแล้วก็วิ่งป๊าดออกไปลักษณะอย่างนี้นะครับจะเห็นได้ว่า <coughs> นะครับอันนี้คือแข้งนะครับ นี่คือแข้งนะครับคือแข้งนะครับ ดูหน้าตาเขานะครับนะครับ นะครับนี่คือลูกนอกนะครับที่ลุงนันนำเข้ามานะครับอันนี้เป็น generation ที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูลูกเขานะครับเขาถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาในหน้าตาเหมือนเขาเป๊ะมากเลยนะครับ อ่านะครับนี่คือลูกๆของเจ้าทองถอดถอยนะครับตัวนี้ทั้งหน้าตาทั้งหงอนเนี่ยจะเหมือนเขามากนะครับนะครับจะเห็นดูนะครับลักษณะสีขนการถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับการถ่ายทอดพันธุกรรมลูกนอกนะครับตัวนี้ลูกนอกผสมพม่าลูกในนะครับนะครับดูพันธุกรรมที่ออกมานะครับจะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้เตี้ยล่ำเหมือนเหมือนเหมือนพ่อเขานะครับตัวนี้เขาก็จะออกมาเป็นทรงดี นะครับอันนี้คือซึ่งผมก็เพาะพัฒนาไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าลูกนอกกับลูกในนะครับพัฒนาออกมาแล้วนะครับเป็นอย่างไรนะครับก็ติดต่อสอบถามผมได้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง เก้า สามนะครับหรือ Facebook นะครับ เจ ไอ เอ็ม เอ็ม วาย Jimmy ซี เอ็ม นะครับปัญญามูลนะครับหรืออีกจิมมี่เชียงใหม่ก็เป็นภาษาไทยนะครับหรือ add ไลน์นะครับ เจ ไอ เอ็ม เอ็ม วาย ซี เอ็ม สองห้าหนึ่งหกนะครับ เจ ไอ เอ็ม เอ็ม วาย ซี เอ็ม สองห้าหนึ่งหก นี่คือ add ไลน์มาทักมาคุยกันได้นะครับสำหรับพม่าลูกนอกกับลูกใน <coughs> นะครับเป็นอย่างไรนี่คือ generation ที่สองนะครับผสมกับสายเดิมนะครับสายสดใสแม่สะเรียงนะครับที่โด่งดังในอดีตนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกเจ้าคมแฝก นะครับลูกคมแฝกนะครับลักษณะลูกๆที่ออกมาเป็นอย่างไรนะครับ เชิญครับ อ่ะนะครับอันนี้คือ generation ที่สองนะครับลูกเจ้าคมแฝกนะครับที่เลี้ยงตีให้ลุงนันแล้วนะครับเอ่อก็ขออนุญาตก็มาเพาะผสมไว้ก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าทรงเขาสูงนะครับ นะครับเห็นว่า คออะไรยาวหมดนะครับแข้งขายาวหมดนะครับขนหลังแน่นนะครับอันนี้คือเป็น generation ที่สองนะครับผสมกับ generation ที่หนึ่งนะครับที่ผมเก็บสายเลือดไว้นะครับสำหรับลูกนอกนะครับอันนี้ก็ผสมมาเยอะ นะครับใครที่สนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามนะครับเชิงชนเป็นอย่างไรจะพัฒนาไปในทางไหนนะครับผมก็มีลูกนอกผมว่ามาจากเมืองไหนนะครับผมมีสไตล์แบบนี้นะครับผมอยากพัฒนาแบบนี้นะครับ จะต้องเติมเต็มอย่างไรนะครับเรามาปรึกษากันนะครับเราไปด้วยกันนะครับสำหรับสมาชิกไก่ด้วยกันนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับ ลองผิดลองถูกนะครับเก่งไม่เก่งก็เป็นไก่ของเรานะครับอย่าไปซีเรียสนะครับการลงทุนคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ครับอันนี้คืออันนี้คือลูกนอกนะครับ generation ที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูลูกในนะครับลูกลูกพม่าที่นำเข้านะครับพัฒนาแล้วนะครับที่เอาเป็นทางเหนือจะเป็นสีสันยังไงนะครับผมให้ดูนะครับ อ่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อลูกในนะครับ พ่อลูกในนะครับเป็นเป็นการผสมระหว่างหล่อสดใสนะครับ ผสมกับแม่นอกนะครับ แล้วก็ได้พ่อพันธุ์ออกมานะครับ ซึ่งผมติดกับสายปาลันชัยประการนะครับ ก็เอามาผสมกับ แม่ในนะครับ พ่อนอกแม่ในนะครับ ได้พ่อออกมาเป็นสายปาลันนะครับ ก็ ก็ติดสายปาลันไว้นะครับ แล้วก็เอามาผสมนะครับ ผสมกับ กับสายบ้านนะครับนะครับ ที่ที่เรามีไว้นะครับ จะออกมานะครับ จะเห็นได้ว่าก็ยังคงขนแน่นนะครับ หางกระดกอกตั้งนะครับหงอนสวยนะครับ ตัวนี้เป็นไก่ ไอ คิว เป็นไก่ไม่ใช้ปาก ซึ่งคงเอกลักษณ์ของความเป็นแม่เสลียงนะครับ มีปากไว้กินข้าวนะครับ เตะเตะวิ่งวิ่งเตะเตะวิ่งผมพัฒนามาให้เตะแล้วก็วิ่งนะครับสำหรับเอาไว้ต่อกรกับพวกที่เดินตีเดินเตะนะครับ ก็จะต้องใช้ ไอ คิว หน่อยนะครับ ผมจะเพาะพัฒนาหลายๆสายนะครับ หลายๆ ไอ คิว ไว้นะครับ เพื่อเอาไว้เช็คกันนะครับ นะครับ เห็นได้ว่าหน้าตาหงอนนะครับ สวยหมดนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูพ่อพันธุ์ <coughs> นะครับ ที่เกิดจากสายแม่เสลียงลูกใน นะครับ สายสดใสเดิมๆนะครับ ที่เอาพ่อผสมไว้กับของลุงพลนมนะครับ สารีวิชัย ชื่อว่าเจ้าทองไอคิว ตัวนี้จ่ายลูกชนะหลายไฟท์แล้วนะครับ ตัวนี้ก็กำลังถ่ายขน เดี๋ยวผมจะนำมาให้ดูนะครับ ดูกันหลายๆ นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นสายสดใสเลือดเข้มนะครับ หลังจากเจ้าสดใสนะครับ ลูกหมูเท่านะครับได้ตายไปนานแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ ก็เก็บสายนี้ไว้ นะครับ จ่ายลูกนะครับ ตีหลายหลายเที่ยวนะครับ หลายตัว ตอนนี้ก็เก็บลูกเจ้าคมแฝก ซึ่งเป็นสายเจเนอเรชันที่สองไว้นะครับ เป็นพม่าลูกนอกนะครับ ที่ตีชนะเมืองประเทศพม่าหลายไฟท์สนไหนก็ติดต่อนำมาให้ลุงนัน นะครับ ก็ตอนนี้ก็ตัวเมียเขาก็คู่ตัวสาวเมื่อกี้นะครับ ผมก็เก็บตัวเมียไว้ทั้งหมดสามตัว ผมจะเอาพ่อตัวนี้ซึ่งมีลักษณะ นะครับสไตล์ชนดั้งเดิมนะครับ การยืนเหมือนเจ้าสดใสเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งจะเอาไว้ผสมกับเจเนอเรชันที่สองนะครับ ลูกนอกนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ <coughs> เราก็ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครติดตามผมเนี่ย ผมจะปล่อยคลิปนะครับ ผมจะปล่อยคลิปลูกนอกกับลูกในเตะกันแล้วเป็นอย่างไร นะครับ ตัวที่เตะเป็นอย่างไรสายไหนยังไงนะครับ เอาให้ดูนะครับ ให้ดูให้เป็นแนวทางแล้วเรามาปรึกษากันนะครับ แล้วผมจะจะเพาะพัฒนาไปด้วยกันนะครับนะครับ วันนี้ก็ ก็ก็กราบสวัสดีนะครับ ก็อวยพรปีใหม่นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่สิ่งที่ดีนะครับ มีเงินเหลือใช้นะครับ การเดินทางไม่ว่าจะไปไหนขอให้ปลอดภัยนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระรัตนตรัยทั้งหลายนะครับ จงดลบันดาลให้ท่านอยู่ มีความสุขนะครับ ปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ ปีสองห้าหกสองนะครับ สวัสดีครับ